สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเดินทางมาถึงไล่หนีเรือเบี้ยผูก EP ที่ 9 แล้วนะครับ จากรูปนะครับเราได้ยกตัวอย่างหรือได้ถอดเกมในกรณีที่ฝั่งขาวหนีผิดไปหมดแล้วนะครับใน EP ที่ 7.7 7.1 แล้วก็ EP ที่ 8 นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาดู กรณีต่อไปนะครับ ซึ่งจากรูปนั้นฝั่งขาวมีเพียง2ตาเท่านั้นที่จะหนีได้นะครับ แล้วผลจะออกเป็นเสมอนะครับก็คือตาที่ ขอ7แล้วก็เอาไปตีรุกที่งองู8นะครับ ซึ่งเกมทั้งหมดตั้งแต่ EP 1 นะครับผมได้ใช้โปรแกรมในการแกะนะครับโปรแกรมความจริงปลายกระดานนะครับ ของคุณเอทศพลนะครับผม ก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับ search คำว่าความจริงปลายกระดานใน Google นะครับก็จะขึ้นเป็นอันแรกเลยนะฮะ ทั้งหมดนั้นผมไม่ได้แกะเองนะครับ ผมใช้โปรแกรมในการช่วยแกะด้วยนะครับเพื่อความแม่นยำและความถูกต้องนะครับ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับในที่นี้ผมขอเลือก เดินเรือไปตีรุกนะครับเพื่อชิงจังหวะทีเดินนะครับและบังคับให้ฝั่งดำ ต้องเอาเม็ดไปปิดนะครับ ขาวตีลูกแต้มนี้นะครับบังคับให้ดำเอาไปปิดนะครับซึ่งเป็นการเดินที่ถูกต้องและจะออกเสมอนะครับ ซึ่งในตาต่อไปนะครับท่อนแยกเยอะมากเลยนะฮะซึ่งตาที่ เดินแล้วขาวจะเสมอก็คือเดินขุนไปกอไก่5ขอไข่5ขอไข่เดินเรือไปขอไข่8คอควาย8แล้วก็ชอชิง8แล้วก็เดินเรือไปที่ชอช้าง8นะครับ ถึงจะเสมอถ้าตาอื่นจะออกแพ้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกรณีที่ขาวเดินผิดนะครับโดยเดินเรือมาที่จอจาน8นะครับ ขาวเดินเรือมาแต้มนี้นี่ก็ถือว่าแพ้แล้วนะครับโดยฝั่งดำก็จะมีวิธีการบีบนะครับผม ในตาต่อไปนั้นดำจะเดินเรือมาที่ยอหญิง1เพื่อเตรียมตีรุกขุนนะครับ ในมูฟต่อไปนะครับ ฝั่งขาวเนี่ยไม่ว่าจะหนีไปตาไหนก็จะแพ้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าจะแพ้ช้าแพ้เร็วเท่านั้นเองครับ ในรูปนี้นะครับผมขอยกกรณีของการเดินขุนก่อนละกันนะครับ ถอดในการหนี ฝั่งขาวหนีขุน ไปตาต่างๆก่อนนะครับ จะถอดให้หมดเลยนะฮะเราจะมาดูว่าดำจะมีวิธีเข้ากระทำยังไงนะครับในกรณีนี้เนี่ย ขาวเดินขุนไปที่ขอไข่5ดำเอาเรือไปรุกทันทีเพื่อให้ขุนขาวนั้นตกตา8ขุนขาวนั้น จำเป็นจะต้องหนีขึ้นข้างบนนะครับเพื่อที่จะ ไปหาเรือของตัวเองนะครับแล้วก็เอาเรือของตัวเองนั้นยึดคลอง7เอาไว้เพื่อยืนทรง ในรูปของเสมอนะครับ ในตาต่อไปนะครับสีดำจะไล่ได้4วิธีนะครับเดินขุนไปที่คอควาย5เดิน หงายเดินเม็ดไปที่งองู3เดินเรือไปที่ขอไข่2เดินเรือไปที่ขอไข่3ซึ่งกรณีที่ดีที่สุดก็คือการเดินขุนไปที่คอควาย5และเดินเรือไปที่งองู3นะครับในที่นี้ผมขอเลือกเดินขุนไปที่คอควาย5นะครับ เพื่อเป็นการ บีบพื้นที่ขุนขาว นะครับผม ในตาต่อไปนั้นฝั่งสีขาวต้องพยายามหนีขุนขึ้นมานะครับเพราะว่าโดนขุนดำบีบพื้นที่เข้ามาทุกทีนะครับ ในตาต่อไปนั้นฝั่งดำต้องรีบเดินเม็ดตัวคอควาย2ขึ้นมาที่งองู3นะครับเพื่อรีบเอามาช่วยนะครับแล้วก็ไม่บังอำนาจเรือด้วยนะครับ ในตาต่อไปฝั่งสีขาวต้องรีบหาวิธีการเอาเรือ รีบขึ้นมายึดคลอง7นะครับเพื่อยืนรูปเสมอนะครับในจังหวะนี้สามารถเอามาต่อ เรือของฝั่งดำได้นะ ตามโปรแกรมที่ผมใช้แกะบอกว่าจะหนีได้เยอะ มากที่สุดนะครับ ฝั่งสีขาวเดินเรือมาต่อเรือของฝั่งสีดำนะครับสีดำกินไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ากินแล้วจะตัวไม่พอทำชนะนะครับ ตามโปรแกรมบอกว่าให้เดินมาที่ชอช้าง1นะครับจะไล่จนเร็วที่สุด ฝั่งสีขาวนั้นนะครับต้องรีบนำเรือขึ้นมาที่ ขอไข่7เพื่อยึดคลอง7เอาไว้นะครับ เพื่อเตรียมหนีในลักษณะตั้งท่ารูปเสมอ จะเห็นได้ว่า เรือของฝั่งดำนั้นเอาไปรุกเพื่อแย่งคลอง7ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดินตัวอื่นจะดีกว่านะครับในมุมนี้ผมว่าเดินเม็ดขึ้นมาช่วยนะครับ แต้มนี้ ฝั่งสีขาวนั้นก็จะไม่ยอมเสียคลอง7นะครับก็ต้องเดินเรือของที่คลอง7นะครับเดินไปตาที่สามารถเดินได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ น่าจะเดินไปที่ ตาชอชิง7นะครับ ดำเห็นดังนั้นนะครับจึงเดิน เรือไปที่ขอไข่1เพื่อยึด คลอง7อีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับสามารถ ยึดได้นะครับ ขาวเห็นดังนั้นนะครับ เห็นว่า เรือสีดำนั้นมายึดคลอง7อีกเหลี่ยมหนึ่งจึงไม่ยอมนะครับ เดินเรือกลับมาต่อที่ขอไข่7ครับ ดำเห็นว่าฝั่งขาวไม่หลงกลนะครับจึงตัดสินใจ เอาเรือออกมาที่จอจาน1นะครับเพื่อเตรียมเล่นในแต้มต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถยึดคลอง7ได้นะครับ ฝั่งสีขาวนั้นก็ ไม่สามารถทิ้งคลอง7ได้นะครับ ก็ได้แต่เดินเรือเล่นในคลอง7นะครับซึ่งตาที่เหมาะสมก็น่าจะเป็น ไปทางขวาสุดนะครับ3ช่อง ทางด้านขวานะครับ ขาวตัดสินใจเดินมาที่ฉอชิง7นะครับดำจึงเดินขุนขึ้นมาตานี้นะครับ เพื่อไม่ให้บังตาเม็ดตัวเองนะครับ ขาวใช้เรือตีรุกเพื่อก่อกวนนะครับ เอาทีเดินไปเรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้นั้นดำมีจังหวะที่จะเอาเม็ดปิดนะครับแล้วก็ขาวจะเอาเรือกลับไปคลอง7ไม่ได้นะครับ ปิดนะครับ และทีนี้ขาวเอาเรือกลับไปคลอง7ไม่ได้ฮะต้องเดินขุนมาตานี้นะครับ ดำจึงเอาเรือตีรุกทันทีนะครับเพื่อยึดคลอง7ขุนตกลงไปขุนดำตามมานะครับ เรือดำไม่สามารถกินเม็ดได้นะครับต้องจับขุนเท่านั้นไม่งั้นจะโดนเรือรุกจนนะครับ ตานี้ต้องเดินขุนขึ้นไปข้างบนเท่านั้นนะครับก็คือตาก6ไม่อย่างนั้นจะจนนะครับ ฝั่งสีดำนั้นเม็ดกำลังมีปัญหาอยู่นะครับต้องเดินเม็ดตัวนั้นก่อนไม่งั้นจะโดนกินฟรีนะครับทางที่ดีก็คือถอยกลับมาข้างขุนนะครับเอามาช่วยนะครับเตรียมขึ้นไปที่คอควาย6ในจังหวะถัดๆไปนะครับผม ขาวเริ่มเห็นท่าไม่ดีนะครับต้องรีบเดินขุนหนีออกจากวงล้อมอันตรายนะครับพอขุนขึ้นไปแล้วนะครับเม็ดดำตามไป เพื่อโอบพื้นที่ ขาวเรือตีรุกเพื่อก่อกวนนะครับดำเอาเม็ดปิด เอาเรือกลับไปยึดคลอง7นะครับ ดำเอาเม็ดต่อยแต้มนี้สวยครับทำให้เสียจังหวะหนึ่งที ใช้เรือรุก บีบพื้นที่ขุนเข้าไปนะครับ จากตำแหน่งตอนนี้นะครับจะสังเกตว่าขุนขาวนั้นอยู่ในมุมที่ตรงกับเม็ดนะครับซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ไล่ง่ายนะครับตาต่อไปสีดำก็จะเดินขุนเข้าไปบีบพื้นที่นะครับเพราะว่าไม่ติดลูกลุกอับนะครับ เรือของฝั่งขาวนั้นยังมีประโยชน์อยู่นะครับเพราะยังอยู่ในคลอง7นะครับสามารถเอาไปต่อได้นะครับต่อแต้มนี้นะฮะ เมื่อต่อแล้วนะครับเรือดำไม่สามารถกินได้นะครับ ถ้ากินก็จะไม่มีตัวไปทำจนนะครับ ตาที่น่าสนใจก็คือ ตีรุกนะครับ ตีรุกที่ขอไข่1แต้มนี้ โอ้โหถ้าตีรุกนี่ขาว แย่เลยนะฮะ เห็นไหมครับขุนขาวนั้นเหลือพื้นที่น้อยแล้วนะครับฝั่งดำก็อาจจะเดินเม็ดเข้าไปบีบพื้นที่ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เดินเม็ดตัวข้างขุนด้านขวานะครับไปที่ งองู7นะครับสำหรับแต้มนี้นี่จะทำให้พื้นที่ของขาวนั้นเหลือน้อยมากเลยนะครับ เดินไหม ไปนะครับ สีขาวนั้นเดินเรือกดเม็ดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เม็ดตัวนี้ใช้งานนะครับแต่ฝั่งดำก็มีเม็ดอีกตัวที่สามารถใช้งานได้นะครับเอาขึ้นไปที่คอควาย8นะครับเตรียมตีรุก คาดเรือนะครับ จากตำแหน่งนะครับจะสังเกตด้วยว่าพื้นที่เหลือน้อยแล้วนะครับต้องเดินขุนนะครับดำเดินขุนเบียดเข้าไป ทีนี้เนี่ยมันเข้ารูปจนหมดแล้วครับ ฝั่งดำขัดอัดเลยครับ สีขาวไม่สามารถทิ้งคลอง8ได้ฝั่งดำยืดเรือเพื่อจะเอารุก ยืดไปลุกอีกฝั่งนะครับ หมดทางแก้แล้วครับผม ลุกจนนะครับสำหรับแต้มนี้ สวยงามนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับในกรณีที่ฝั่งหนีผิดนะครับ ก็ยังยืนยันนะครับรูปนี้ถ้าเกิดหนีถูกทุกมูฟนะครับก็จะออกเสมอนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาแต้มทำแต้มไล่ด้วยนะครับ เพราะว่ามนุษย์นั้นสามารถหนีผิดได้เสมอนะครับไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ใช้โปรแกรมในการแกะนะครับก็พยายามเรียนรู้ไปกับ ทุกๆท่านนะครับพร้อมๆกันนะครับ สำหรับ EP ต่อไปจะเป็นเกมไหนลักษณะแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมนั่งแกะ โดยใช้โปรแกรมแกะนะครับแล้วก็มานั่งหาเหตุผลนะครับแล้วก็เอามาแบ่ง พี่ๆน้องๆในเพจนะครับเพื่อเป็นความรู้และวิทยาทานสำหรับรูปนี้นะครับ ฝึกทั้งหนีทั้งไล่นะครับอย่างน้อยไม่ได้แก่นก็ได้เปลือกมันก็ยังดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ